มื้อนี้ก็ดีใจที่ท่านได้มามอบเงินในทุนบ่อปูให้นะคะกับพวกดิฉันก็ อ่าได้เฮ็ดโครงการมาโดนแล้ว สมาชิกของกลุ่มเลี้ยงปูนาเนาะค่ะก็มีทั้งหมด ยี่สิบ คนค่ะ แล้วก็พอดีได้ประธานที่เพิ่นเข้มแข็งนะคะได้เข้าถึงข้างในเพิ่นก็ได้มามอบเงินให้มื้อนี้พอดีฉันก็ได้เงินมาแล้วก็ว่าสิเอาไปเฮ็ดอันดับแรกเลยก็คือบ่อปูนะคะอ่าเงินที่เพิ่นมามอบให้ก็ล้านหนึ่งนะคะแต่มื้อนี้ก็คือมอบให้ห้าแสนก่อนเฮาสิได้เอามาเฮ็ดบ่อปู สมาชิกทั้งหลายก็สิเอาไปเฮ็ดบ่อปูขึ้นมานะคะ อันดับสองก็คือว่าถ้าเฮาเฮ็ดได้ได้เฮ็ดบ่อปูแล้วเฮาก็สิอยากมีอ่า ซื้อเครื่อง ค่ะเครื่องมาแปรรูปของไอ้มันปูเนาะค่ะวางแผนไว้ก็คือว่าอันดับแรกก็คือการ แปรรูป มันปูขายเนาะค่ะ อันดับสองก็คือปูนาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะเอาเพาะขาย อันดับสามก็คือปูเล็กปูน้อยที่ไอ้ทางตลาดต้องการก็คือเราเอาไปดองขาย แล้วอันดับสี่ก็คือพวกการแปรสภาพต่างๆนี่ก็คือเราก็สามารถต่อยอดของปูนาไปได้ตลอดแล้วก็ทางตลาดก็ต้องการตลอดค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรได้ที่ไอ้ฉันธนาม่วงแสนนะคะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สอง เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ